Three monkey โอเค yes this is jackpot ว้าว triple bonus
ครอบครัว Family 13 ET ครับ 13 ET Station สายซื้อฟรีสปินค่ายเกม PG ครับ 13 ET ยาปั่นเกมค่าย PG ช่อง 13 ET Rome เป็นทริคเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ 13 ET LSG Gamer เกมไฮโลน้ำเต้าน้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 13 ET หยาดครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม คอมเมนต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า เพื่อนไม่ไหวกอดความเจ็บช้ำ เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนั้นมันดราม่าช่วงนี้ เห็นดราม่ากันเยอะช่วงนี้ คนเราเนอะ พอมีชื่อเสียงทำอะไร ก็มีปัญหาได้ก็ไม่ได้พูดว่าซ้ายถูกหรือขวาผิดนะครับ ก็เขาเรียกอะไร เขามีชื่อเสียงก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ต้องตามมาครับ ชีวิตเขาคงจะไม่เหมือนคนธรรมดาอย่างเราๆแล้วล่ะ ก็ต้องสู้กันต่อไป มาครับ กับเกมวันนี้ครับผมลิง3ตัวก่อนเล่นอย่าลืมนะครับ ใต้คลิปมีลิงก์อยู่ กดคลิกไปที่ลิงก์นะครับ แล้วมาเล่นกัน สนุกแน่นอนครับ แต่ก่อนเล่นคำเตือนไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม ถ้าจะเล่นได้สัก 40% เราเลิกนะครับ อย่าเล่นเยอะ เชื่อผม เพราะว่า
いい温泉だね。
เล่นทีนึงหาเอาของกินขำๆสนุกสนุกกาแฟสตาร์บัคสักแก้วหนึ่งพอละโอ้นี่เดิมพันถูกอยู่ครับ
気持ちいいな。
2.7 มาโอจินาเอจิโกโตอิคุอิไต <laughs> ทำไมต้องอิคุอิไตเอ้ยได้หลายนะครับ หลายลายนะ มีทั้งหมด 8 9 ลาย เห็นละ 4 2 8 2 8 5 0 ปึ๊บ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 ไปโอ้มา มันต้องมีอะไรแหละ บอกลิง3ตัว แต่ในเกมอ่ะ เราเจอลิงตัวเดียว แสดงว่าอีก2ตัวยังไม่ออกมา
イエーイ。
โอเค ได้ 1.2 มันต้องมีอะไรนะ ใจเย็นทุกคน ผมเนี่ย ใจเย็นนะ ผมต้องไหว เพื่อนไหวป่ะไม่รู้แต่ผมมาต้องไหว มา อุ้ย ไม่ได้เหรอ Yes Yes แหละ เออ Yes ด้วย ต้องรู้สึกจับติดกันนะ จะห่างกันไม่ได้ อย่างเงี้ย เอ้า ไม่รู้ลายมันสักเท่าไหร่ ไม่เป็นไร ไปก่อน โอเค นี่ไงลิง3ตัวนะครับ ทุกคนจะรู้ไหมครับ ว่าลิง3ตัวหมายถึงอะไร ที่จริงมันเป็นปริศนาธรรมนะครับสำหรับลิง3ตัว ลิงตัวที่1ปิดหู ลิงตัวที่1ตัวที่2แล้วสิตัวที่2ปิดปาก ตัวที่3ปิดตา เขาบอกว่ามันเป็นปริศนาธรรมครับ ใครรู้ บอกผมด้วยนะ ใต้คอมเมนต์ โอ้ มันต้อง แป๊บนึงเนี่ย มันต้องอะไรถึงจะแบบ แป๊บนึงตัวคูณเงินรางวัลสูงสุดคูณถึง15ระหว่างฟีเจอร์การหมุนซ้ำ ชนะรางวัลสูงสุดถึงคูณ1350พร้อมสัญลักษณ์ Y ตัวคูณครับ
素晴らしい。
บัตเตอร์ชี อ๋อ ก็คือออกครบ3อันแล้วจะได้โบนัส โอเค ดูดิคุกกี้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 โอ๊ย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 เลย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  เสียดายมาก เอาใหม่ เมื่อกี้ทำไมเลยนะ คุกกี้คุกกี้ เอาคุกกี้คุกกี้คุกกี้ ถ้าหากรักนี้ ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าว อุ๊ ล็อกอุ๊อุ๊ ดิบล็อกโอ้ อาจจะเจอ ขาดไปนิดนึงขาดไปตัวนึงนะ ที่จริงอ่ะ ถ้าลิงอยู่ตรงกลางครับผมว่าโอกาสชนะ แบบชนะไปเลยอ่ะ แต่เมื่อกี้มันอยู่ตรงมุมใช่ป่ะผมเลยแบบ ขออีก แล้วคูณเมื่อกี้ที่ได้อ่ะคูณ1มันเหมือนไม่ชนะไง ขออีก โอ้ยผมบอกแล้วมันต้องอยู่ตรงกลาง แต่ว่าเจเนี่ยนะ มาไม่เป็นไรครับ นี่คือฟีเจอร์หมุนซ้ำ โอ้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 เลยเลยเลย อะไรเนี่ย โอ้ย ไม่เป็นไร จัดไป บอกว่าอยู่ตรงกลางแม่งแจ๋วอะแล้วแบบออกมาแบบมาใหม่ ให้คูณ100ด้วย มันไม่ได้อะไร มา มาครับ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 มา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 เออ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  เฮ้ย เฮ้ยโอ้พระเจ้า ไม่เป็นไร ใจเย็น ใจเย็นทุกคน โอกาสมา โอกาสเป็นของคนที่พร้อมเสมอ It's me, it's me promise I'm ready to play slot game. This is monkey tree tree monkey. Okay, yes, this is jackpot. Wow, triple bonus. Oh, respin again. Come on, come on, bonus, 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 bye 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 bye. ก็ถือว่าได้แล้ว ได้มหาศาลแล้ว เรียบร้อย นี่คือรางวัลก้อนโต วู้ โอเค แหมแต่ถ้าอีกสักนิดนึงนะ ลงแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ถ้าลงอีกอันนึงนะ สวยเลย สวยเลยครับ ไม่เป็นไร ถือว่าโอเคแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตาม แล้วอยาก ยังไง เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่างที่บอกครับ เกมไหนไม่แตกลุงไม่เล่น ลุงเล่นต้องแตกเท่านั้น วันนี้ไปแล้วครับ อยากถ้าอยากเล่นใต้คลิปมีลิงก์อยู่ เจอกัน บ๊ายบาย